สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีทอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้อีทพาทุกคนมากินข้าวเช้านะคะ อาหารอาหารเหลาบ้านนา <laughs> ปลาต้มหมอปลาร้านะคะ พี่น้องจ๋า ปลาขาวน้อย แนวติดคอดีๆนี่แหละนะคะ ปลาปลาขาวน้อยต้มหมอปลาร้าหรือว่าปลาสอย ปลาสร้อยหรือว่าปลาขาวกับที่คล้ายๆทำนองคล้ายๆกันนะคะ ประมาณว่าสายพันธุ์ เดียวกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปูทอดนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบว่าเป็นช่วงฝนเนาะ เป็นช่วงฝนตก โอ้ย อะไรล่ะนี่ เป็นช่วงฝนตกแล้วบัดที่นี่ พวกปูนาก็จะออกนะคะ ปูนาก็จะออกแล้วทีนี้ก็ เอามาทอดพี่น้องจ๋าชุบแป้งทอดมันก็จิแสบเด้อพี่น้องเด้อ ใส่อ่าใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่รสดี ใส่แป้ง แป้งทอดกรอบนะคะ มา อันนี้ เป็นน้ำพริกปลาป่นนะคะ น้ำพริกปลาป่น อืมคือเผ็ดอะ
กากา
ผักกระถิน นางอีเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ เพิ่งไปเก็บมาสดๆร้อนๆนะคะ จากหน้าบ้านเลย มา ฝนตกใส่งามค่ะ
ก็ก็ไปหาไหม หน้าไหน
อะไรนะดำ
ก็ไปหาปู
ลุงกรมาหาปู อืม ลุงกรเอาปูมาให้เนี่ย
เออ แกบแกบ
ต้องระวังนะคะ เพราะว่า ไข่ ก้างมันหลายปลานี่ เคี่ยวแหลกๆ ทั้งช้อนทั้งมือคือเก่าแหละพี่น้อง เลิศ
ไอ้กินมันบ่กินข้าว
กินยังไงเข้าไปโรงเรียน
ไอ้ลูก้าไอ้ลูก้าบ่กินข้าว
กินแล้ว
นั่นหนูโยนข้าวให้มันนะ
หนูก็กินไก่ทอดแล้ว
จะกินทำไม ไม่ต้องกินด้วย
โอ้ยเลิศพี่น้อง เนี่ย อยู่บ้านนานะคะ ก็จะได้กินอาหารอีสานตามฤดูกาล ฝนตก เราก็ได้กินปูกินปลา ปูทอดอร่อยมาก ปลาขาวน้อยไข่ทุกตัวเลย <coughs> ไข่ปลา ต้องเคี่ยวแหลกๆเลยพี่น้อง
ยะ เอาแบบกินมะม่วงกัน อยากกินกลางปูเหรอ
อะไร
อาปา
กระถินยอดอ่อนๆ
มามาจะมึงอยากกิน มา มา มึงต้องกินมึงไม่กูหรอ ต้องกินมะม่วง เจ็บ อืม อืม เนี่ยฮะ เออ อยากกินข้าวแล้ว ไม่กิน
โอ๊ย
ยังไม่กินปูแล้ว
พี่น้อง สอนพระกฐิน
อันนี้ก็ปูอีก
มาเอา
ปูหมดเลย เอาปูหน่อยมาว่าใหญ่
อืม
เอาปูนี่ก่อน นี่ไง
อืมอืม
เว้ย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 
พี่น้องจ๋าอร่อย
ไอ้ลองดูคลิป
คนอยู่ต่างประเทศนี่แบบ <coughs> เห็นแล้วต้องน้ำลายไหลแน่ๆ
ไอ้ดูมันมันปิดแล้ว
อืมอืมอืม
ปิดแล้วอยากกิน มาดูตับ
ทำไมอดัมไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะ หืม
ไอ้จริงมันก็ไม่ยอมไป มันไม่ยอมมันกลัวยอม ย่าย่าแต่งตัวให้พ่อย่าก็ยอมไอ้เหี้ยไม่อยากไม่อยาก
เหรอ
ไอ้จิน
ก่อนกินข้าวนะคะ <coughs> ก่อนกินข้าวเด้อพี่น้องจ๋า ดื่มคอลลาเจนก่อนนะ ใครที่ซื้อ เจ เอส จิน คอลลาเจนโกรของอีทไปนะคะ ก่อนจะทานอาหารสักประมาณ สิบห้า นาทีดื่มคอลลาเจนไปก่อนนะคะ
กูโดนแล้วกินตัง ไปกินเลยปะ กินกินนะ
ตอนนี้นะคะอีทมีโปรโมชั่น
ไม่
วันนี้
ว่าไหน
วันสุดท้ายนะคะ วันนี้วันสุดท้าย สองกล่อง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทจัดส่งฟรีนะคะ ลูกค้า รีบสั่งเลยวันสุดท้ายแล้วนะ
ไป ไม่กินไม่ ไม่กินไม่กิน ดู เอา ไปกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน กัดปากปากจัดจัดเข้าปาก ไม่กินไม่กินไม่กินไม่
อร่อยมาก
ไม่กิน
ไข่ปลา
เออ เออ
หนึบหนึบ
เอา อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม ไอ้หนูกินบ่หมด
<coughs> ทำไมกินบ่หมดล่ะ
กินบ่หมด กินแล้ว
อร่อยอร่อย อิ่ม อร่อยมากทุกคน ใครที่อยู่บ้านนานะคะ นึกเมนูไม่ออก จัดไป <coughs> อาหารเหล่าบ้านนานะคะ ปลาต้มหมอปลาร้า โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นี่ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละ ใครอยากได้โปรโมชั่นนะคะ เจ เอส Jin Collagen Glow สั่งได้เลยนะคะ วันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้าย สองกล่อง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทจัดส่งฟรีนะคะ ลูกค้าจะรับกี่ชุดก็ได้ไม่มีจำกัดนะคะ สินค้าพร้อมจะส่งวันต่อวัน หนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งกล่องมี สิบห้า ซองนะคะ ลูกค้าและ หนึ่ง ซองมีปริมาณ หก กรัมนะคะ ให้คุณลูกค้าทานก่อนอาหาร ประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าตื่นเช้ามาทานได้เลยนะคะอ่าคอลลาเจนจะได้ทำงานนะคะ จะได้ดูดซึมได้ดีมากๆนะคะ ลูกค้าอีทแนะนำให้ทานตอนเช้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครสนใจนะคะ ทัก inbox เพจหรือว่าอ่า add ไลน์นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวอีทจะปักหมุด ไอ ดี ไลน์ไว้ให้อยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะคะ บ๊ายบายค่ะ